สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ที่ร้าน THAIPIPAT HARDWARE ถนนมะลิวัลย์นะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าตัวขายดีจากทาง KOVET นะคะ เป็นเครื่องเชื่อมของทาง KOVET นะคะ วันนี้นะคะ เรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมมาให้คำแนะนำกับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับตู้เชื่อม MIG 200S ตัวนี้ MIG 200S ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ 3 ระบบก็คือสามารถเชื่อม MMA ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมเป็น CO2 ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมเป็นปลั๊กคอได้ นี่จะมาดูวิธีการใส่ลวดนะคะ นี่ก็คือเราคือ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ หันตัวนี้ออกแล้วเราก็กดลวดใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่กลับคืนเข้าไป แล้วเวลาลวดอ่ะ แนะนำว่า ลวดอ่ะให้มันไหลออกมานี่ ไม่แนะนำให้มันว่าเส้นเนี้ยออกมาด้านบน เพราะว่ามันจะหักแล้วเวลาเราใส่ปุ๊บ แล้วก็สอดเข้ามานี่ สอดเข้ามานี่ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ แล้วก็ดึงออกไป พอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็รัด ติดแค่นี้เองง่ายๆ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเป็น เชื่อมบางจนถึงเชื่อมหนา แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ เครื่องเชื่อม KOVET รุ่น MIG 200S เลยค่ะ